สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ใน channel YouTube Peter Boat มาอัปเดตข่าวกันวันนี้วันที่ 5 พฤษภาคม 2565 นะครับ มาดูข่าวเกี่ยวกับการจะต่อสัญญาฉบับใหม่กับเมสันเมาท์แล้วก็รีซเจมส์นะครับ รวมไปถึงเรื่องของกระบวนการขายสโมสรที่โอ้โหอัปเดตละเอียดมาก แล้วก็ดูแล้วอาจจะมีทิศทางเชิงบวกนะครับ ที่ว่าการขายไม่น่าจะมีปัญหาอะไร รอฟังรายละเอียดกันได้นะครับ แต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของผมก่อนละกันครับ เริ่มจากนี่เลยครับ ยาแก้ไอตาขันตี ใครเจ็บคอไอมีเสมหะเนี่ยไปจัดกันได้เลยนะครับ แล้วก็มีสมุนไพรธรรมชาติจากธาตุจอมทองแก้กรดไหลย้อน ขับลมในกระเพาะท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นอาหารไม่ย่อย อยู่กับช่องปีเตอร์โบ๊ทมันยาวนานกว่า 3 ปีนะครับ ไปอุดหนุนกันได้เลยนะครับ ขอบคุณนี่นะครับ สิงห์ World of Football ครับ สปอนเซอร์อย่างเป็นทางการของช่อง Peter Boat นะครับ ก็ไปกดไลค์แฟนเพจกันได้ มีคอนเทนต์มาฝากเพียบ ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลไทย ฟุตบอลนอกนะครับ ฝากสิงห์ World of Football เอาไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณนี่ด้วยครับคอล่าแอคนั่นเองนะครับ วิตามินสูตรลดสิวสูตรแพทย์ ช่วยจัดการปัญหาสิวจากภายในสิวอักเสบ สิวฮอร์โมน สิวอุดตัน หรือผิวหน้ามันก็ช่วยได้ ตัวนี้เม็ดเดียวลดสิวได้ทั้งตัวปลอดภัยมีอย.มีฮาลาลด้วยนะครับ ปรึกษาปัญหาแอดไลน์ @collaac เลยนะครับ หรือว่าสแกน QR Code แจ้งว่ามาจากรายการของ Peter Boat มีโปรโมชั่นพิเศษให้ด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทาง Suzuki ด้วยนะครับ ก็ Power You Up นะครับ Suzuki Swift Sport Eco Car เต็มพลังกับเครื่องยนต์หัวฉีดคู่ Dual Jet แล้วก็แพลตฟอร์ม Heartect เพิ่มสมรรถภาพในการขับขี่ให้ตอบสนองได้อย่างทันใจนะครับ ตอกย้ำความนิยมตั้งแต่เปิดตัวในประเทศไทยนะครับ ยอดขายมากกว่า 140,000 คัน สัมผัสด้วยตัวคุณเองได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศเลยนะครับ แล้วก็ฝากเสื้อช่อง Peter Boat V5 กันด้วยปิดพรีวันที่ 10 พฤษภาคมนี้และยอดล่าสุด 200 กว่าตัวแล้วนะครับ โอเค มาเริ่มข่าวสารกันครับUCL นะครับมาดริดนี่มาดริดจริงๆนะครับ โอ้โห จะพลิกจะตกรอบ แต่ว่าพวกเขาโกงตายได้อีกแล้วครับ จริงๆ ตั้งแต่รอบ 16 ทีมนะ เจอเปแอสเชรอบ 8 ทีม เจอเชลซีของเรา แล้วก็รอบรองชนะเลิศเจอกับแมนซิตี้ นัดแรกนี่คือแพ้มาก่อนนะครับ แล้วเมื่อวานเนี่ยโดนแมนซิตี้นำไปก่อนด้วยนะครับ จากริยัดมาเรส นั่นหมายความว่าตอนที่โดนนำเนี่ย โอ้โห ช่องว่างมันเพิ่มเป็น 2 มาดริดต้องยิง 2 ลูก แต่พวกเขาทำได้ครับ โรดิโกโกเอสนะครับ มายิง ลูกหนึ่งก่อนนะครับช่วงจะหมดเวลาอยู่แล้วนะครับแล้วก็ได้อีกลูกหนึ่งตอนทดเวลาบาดเจ็บนะครับเรียกว่าเหมือนกับเครื่องติดใจกำลังมายิงแบบติดๆกันเลยก็เลยทำให้ใน90นาทีเนี่ยมันก็เป็นมาดริดชนะไป 2-1 รวมสกอร์2นัดมันก็ยังเท่ากันใช่ไหมครับต้องไปต่อเวลาพิเศษแล้วมาดริดมาได้จุดโทษครับคาริมเบนเซม่ายิงไม่พลาดครับคนนี้เป็นเต็ง1บัลลงดอร์ตอนนี้แล้วนะช่วยให้เรอัลมาดริดชนะแมนซิตี้ 3-1 รวมผล2นัดมาดริดเข้ารอบชิงชนะเลิศครับสกอร์รวม 6-5 ไปเจอกับลิเวอร์พูลในนัดชิงชนะเลิศโหถือว่ามาดูกันครับมาดริดจะได้ย้ำแค้นลิเวอร์พูลหรือว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์จะถอนแค้นได้สำเร็จถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับ ทีนี้มาดูเรื่องของเรา เชลซีนะครับก็โอ้โหเรื่องของเกี่ยวกับกระบวนการขายทีมปีเตอร์โบ๊ทใช้เวลาในการแปลประมาณ 30-40 นาทีครับละเอียดแล้วก็ยาวมากเป็นศัพท์เชิงเทคนิคค่อนข้างเยอะนะครับอ่ะไปฟังกันหน่อยดีกว่านะครับอย่างแรกเลยนะครับมีข้อมูลจาก The Athletic UK โดยนักข่าวเจคอบไวท์เฮดแล้วก็ลุคโบเชอร์รวมไปถึงแมตต์ลอของเทเลกราฟนะครับบอกว่าการเสนอราคาซื้อเชลซีของเซอร์จิมแรดคลิฟนะฮะเจ้าของบริษัท Ineos มูลค่า 4,250 ล้านปอนด์ที่ขอซื้อเชลซีเนี่ยเขาบอกว่าโดนปฏิเสธไปแล้วนะธนาคารเรนปฏิเสธไปแล้วแต่เหมือนกับว่าตัวเซอร์จิมแรดคลิฟยังไม่ยอมแพ้นะครับแล้วก็มีแถลงการแบบจัดเต็มเลยครับของทอมครอตตี้คนนี้เป็นผู้อำนวยการบริษัท Ineos โดนสื่อถามหลายข้อที่น่าสนใจนะครับอย่างแรกพูดถึงเรื่องที่โดนปฏิเสธก่อนนะครับ เขาแถลงการบอกว่าเราโดนธนาคารเรนปฏิเสธข้อเสนอมาพวกเขาส่งเมลกลับมาแล้วก็บอกว่าให้ลืมไปได้เลยพวกคุณไม่ได้อยู่ในกระบวนการตอนนี้ แต่เราจะคอยย้ำเตือนธนาคารเรนเสมอว่าเรายังพร้อมสู้ต่อที่นี่เรามองตัวเองว่ามีส่วนร่วมกับแฟนบอลแล้วก็มองว่าข้อเสนอของเราคือการทำตามคำเรียกร้องของแฟนบอลนั่นเองนะครับแถลงการจากผู้อำนวยการ Ineos นะครับยังบอกอีกว่าเราไม่ได้เข้ามาล่าช้าเพื่อให้กระบวนการมันยืดไปมากกว่าเก่านะจริงๆเนี่ยเราเคยดูความเป็นไปได้ที่จะซื้อเชลซีตั้งแต่ปี 2018 แล้วนะแต่ว่าเหตุผลที่ตอนนั้นไม่ได้ซื้อเพราะว่ายังแพงเกินไป รวมถึงสัญญาณของเชลซีตอนนั้นก็ไม่ได้มีท่าทีว่าจะประกาศขายแบบเป็นทางการด้วยแต่มูลค่าตอนนี้มันมีความสมเหตุสมผลตัวเลข 2,500 ล้านปอนด์ค่อนข้างสมเหตุสมผลและถ้าเงินก้อนนั้นมีสิทธิ์ที่จะซื้อเชลซีได้พวกเราก็คุยกันในบริษัทว่าไปลุยกันเถอะที่สำคัญคือเซอร์จิมแรดคลิฟเขาเป็นแฟนบอลตัวยงด้วยเขาถือตั๋วปีเชลซีมานานถึง10ปี ฟังมาจนถึงตอนนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ้าไหนบอกว่ายื่นซื้อ 4,250 ล้านปอนด์ไงทำไมถึงบอกว่าตัวเลข 2,500 ล้านปอนด์มันเหมาะสม จริงๆ 2,500 คือตัวเลขในการซื้อเชลซีนะครับ ส่วนที่เหลือจากนั้นที่ทำให้มันไปถึง 4,250 เนี่ย มันคือเงินการันตีว่าจะลงทุนกับสโมสรใน 10 ปีจากนี้นะครับ ซึ่งทุกๆ กลุ่มก็มาแนวนี้หมดแล้วครับ ยื่น 3,500 ถึง 4,000 แล้วก็แบ่งเป็น 2 ส่วนไง ส่วน Take Over กับส่วนที่จะเอาไปลงทุนกับสโมสรนะครับ นักข่าวยังถามจี้ทางผู้อำนวยการบริษัท Ineos อีกนะครับว่า แล้วเรื่องที่โรมันอับราโมวิชจะขอเอาหนี้คืน 1,600 ล้านปอนด์นะ เป็นไงบ้างนะครับ เขาก็ตอบว่า มันเป็นคำถามที่ดี และอาจจะเป็นคำถามของทางรัฐบาลด้วย แต่หนี้ก้อนนั้นเนี่ยอยู่นอกเหนือจากสิ่งที่เรายื่นข้อเสนอเพื่อ Take Over เพราะจุดยืนของเราคือจะซื้อ Chelsea FC แบบ 100% เป็นทรัพย์สินแบบไม่มีหนี้สิน รวมถึงการันตีว่าทีมเดินหน้าต่อได้ทันที อย่างไรก็ตาม เราก็ต้องมีความเคารพต่อโรมันอับราโมวิชด้วย สิ่งที่เขาเคยทำก็ยอดเยี่ยม และเราต้องดำเนินการต่อไป ข้อสุดท้ายครับ อันนี้ก็เป็นประเด็นในแบบที่ว่าเหมือนโจมตีกลุ่มของท็อดโบลี่เหมือนกันนะครับ เขาถามว่าคิดยังไงกับกลุ่มของท็อดโบลี่นะครับ ทอมครอตตี้ผู้อำนวยการ Ineos บอกว่า ปัญหาของกลุ่มพวกเขาอ่ะจริงๆไม่ได้เกี่ยวอะไรกับตัวท็อดโบลี่เลยนะ แต่มันเป็นปัญหาเกี่ยวกับบริษัทเงินทุน ก็คือบริษัท Clear Lake Capital ที่เป็นเงินทุนหลักของกลุ่มโบลี่ มันเป็นการประมูลแบบ private equity และถ้าเป็นในศึกอเมริกันฟุตบอล NFL นะ เขาจะไม่อนุญาตให้บริษัทแบบนี้มาเข้าถือหุ้นทีมกีฬาเด็ดขาด ซึ่งผมคิดว่าพรีเมียร์ลีกก็ควรทำแบบนั้น เซอร์จิมแรดคลิฟเจ้าของของพวกเราเคยทำงาน 7 ปีในรูปแบบแบบเดียวกับ Clear Lake Capital มาก่อน และลักษณะของรูปแบบนั้นเนี่ยก็คือ private equity เนี่ยมันคือลักษณะการลงทุนเพื่อหาผลตอบแทนระยะสั้นถึงปานกลาง แต่เชลซีไม่ใช่แบบนั้น เชลซีคือทีมที่ต้องลงทุนมหาศาลในระยะเวลาอีก 10 ปีข้างหน้าเป็นระยะยาวไม่ใช่ระยะสั้นนะครับ ก็เหมือนกับโจมตีกลุ่มของโบลี่นะครับว่า เงินทุนหลักของกลุ่มโบลี่เนี่ยเป็นบริษัทที่เกี่ยวกับการลงทุนระยะสั้นถึงระยะกลาง แต่เชลซีจริงๆแล้วควรเป็นการลงทุนระยะยาวมากกว่านะครับ เรียกว่ากูเรียกว่า Game of Thrones นะครับ <laughs> ชิงบัลลังก์เจ้าของสโมสรเชลซีนะครับ และผมมีเห็นรายงานจากทาง Sky Sport ด้วยนะครับ โดยนักข่าวมาร์คไคลแมนบอกว่าจริงๆฝั่งของท็อดโบลี่เขาก็ทราบเรื่องนี้อยู่แล้ว เขามีการปรับสัดส่วนหุ้นส่วนโครงสร้างนะครับของการเป็นเจ้าของสโมสรเชลซีด้วยเรียกว่ากลุ่มของโบลี่ก็ละเอียดเพียงพอที่จะหาทางรับมือเกี่ยวกับเรื่องนี้เหมือนกัน แต่เรียกว่าจิตวิทยามาเต็มอ่ะโยนความกดดันนะครับใส่ฝั่งตรงข้ามเต็มที่นะครับผมไปอ่านกระแส ผมอ่านกระแสแฟนเชลซีในโซเชียลมาเขาก็บอกว่า ไอ้ตอนโบลี่มันยื่นประมูลรอบแรกนะไอ้โฆษกฝั่งโบลี่มันก็ไม่เคยเห็นไปแถลงการพาดพิงคนอื่นเลยนะ <laughs> แต่ทำไมกลุ่มของท่านเซอร์จิมแรดคลิฟเนี่ยถึงมาพาดพิงของกลุ่มของท็อดโบลี่อันนี้ก็เป็นจุดสังเกตเหมือนกัน นอกจากนี้ครับมันไม่ได้มีแค่สัมภาษณ์ของ เกี่ยวกับผู้อำนวยการบริษัท Ineos อย่างเดียวนะครับตัวของเซอร์จิมแรดคลิฟเองก็มีไปให้สัมภาษณ์ด้วยนะครับกับทาง BBC คนนี้คือเขาเป็นคนที่เป็นมหาเศรษฐีที่รวยที่สุดของสหราชอาณาจักรนะครับไปให้สัมภาษณ์เหมือนกันนะครับ BBC ถามตรงประเด็นเลยนะครับ ไอ้เรื่องซื้อเชลซีนี่ยังไงนะครับแล้วมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนนะครับแรดคลิฟเขาก็บอกว่าเราได้มีการสื่อสารกับธนาคารเรนแล้วก็มีการพบกับพวกเขาสัปดาห์ก่อนนะสิ่งที่เราอยากจะบอกธนาคารเรนก็คืออย่าเพิ่งรีบปัดตกข้อเสนอของเราเร็วเกินไป เราเป็นคนอังกฤษมีความตั้งใจดีต่อเชลซีและถ้าผมเป็นธนาคารเรนผมจะไม่ปิดประตูของกลุ่มของผมเด็ดขาด ส่วนเหตุผลการยื่นข้อเสนอล่าช้า BBC ก็ถามครับและแรดคลิฟบอกว่าเหตุผลมันง่ายมากมันเป็นการตัดสินใจครั้งใหญ่ในการซื้อทรัพย์สินของชาติ และความมุ่งมั่นขนาดนั้นมันต้องใช้ทั้งเงินและเวลาโอเคแหละเราอาจจะมาช้าแต่เรามีความมุ่งมั่นเต็มที่เราไม่ยอมแพ้นี่คือความรับผิดชอบที่พวกเราตั้งใจจะลุยกันต่อนะครับนี่คือฝั่งของเซอร์จิมแรดคลิฟนะครับซึ่งตอนนี้พวกเขายังไม่ใช่ตัวเต็งนะครับตัวเต็งยังเป็นกลุ่มของท็อดโบลี่เหมือนเดิมแต่ เหมือนยังไม่ยอมแพ้นะครับทีนี้ครับ หนึ่งคำถามที่ชวนคิดมากที่สุดก็คือแล้วสรุปเรื่องหนี้ 1,600 ล้านปอนด์จะเอายังไงเพราะถ้าเกิดเสี่ยหมียืนกรานว่าจะเอาหนี้คืนเนี่ย รัฐบาลจะไม่ยอมหรือเปล่าและถ้าเกิดรัฐบาลไม่ยอมแล้วถ้าเกิดการขายเชลซีมันล่าช้าเกินวันที่31พฤษภาคมเนี่ยตามกฎแล้วถ้าเกิดไม่เสร็จสิ้นใน31พฤษภาคมนะฮะก็คือ ทางเชลซีมีโอกาสที่จะโดนอยู่ในสภาพที่ต้องให้รัฐบาลเข้ามาควบคุมเพราะไม่มีเจ้าของกิจการและถ้าเกิดรัฐบาลต้องเข้ามาควบคุมมันมีโอกาสที่เชลซีจะโดนตัด9แต้มหรือถ้าเกิดไม่ใช่การตัดแต้มมีโอกาสโดนตัดสิทธิ์จากการเล่นพรีเมียร์ลีกซีซั่นหน้าด้วยอันนี้ไม่ใช่ข่าวลือนะครับเพราะตามกฎมันมีระบุเรื่องนั้นเอาไว้นะครับซึ่งรายงานล่าสุดจากทางแมตต์ลอ นะครับแมตต์ลอน่าจะเป็นคนเดียวเลยมั้งครับที่รายงานเกี่ยวกับ เรื่องนี้นะครับแล้วก็รายงานเกี่ยวกับทางออกของประเด็นนี้นะครับเขาบอกว่าน่าจะหาข้อตกลงกันได้ครับด้วยกลยุทธ์ยุติข้อบาดหมางชั่วคราวซึ่งกลยุทธ์นั้นเนี่ยภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Brexit style backstop นะครับไปหาข้อมูลมาให้ว่ามันคืออะไรปีเตอร์โบไปหามาก็คือการที่สหราชอาณาจักรเนี่ยจะยังเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพศุลกากรยุโรปชั่วคราวจนกว่าจะหาข้อตกลงร่วมกันได้นะครับแม้ว่าทางสหราชอาณาจักรจะถอนตัวจากสหภาพยุโรปแล้วก็ตามถ้าให้อธิบายง่ายๆก็คือตอนนี้เหมือนทุกคนน่าจะเข้าใจกันว่า Brexit ถูกไหมครับก็คือทาง สหราชอาณาจักรถอนตัวจากสหภาพยุโรปนะครับแต่ถ้ามันมีอะไรบางอย่างที่มันเป็นผลประโยชน์ที่ต้องประนีประนอมยุติความบาดหมางไปก่อนเนี่ยก็พร้อมที่จะคุยเช่นกันก็คือ ลดความบาดหมางต่อให้มันแบบยืนกรานแข็งยังไงมาตลอดแต่ก็พร้อมที่จะประนีประนอมเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้และถ้าเกิดเอาทฤษฎีนี้เอากลยุทธ์นี้มาใช้เอามาเทียบกับการซื้อเชลซีคือเขาบอกว่าตามหลักแล้วว่าเชลซีเองเคยรับปากกับทางรัฐบาลไปแล้วว่าจะไม่มีเงินไปถึงเสี่ยหมีจริงๆ รัฐบาลถึงได้ออกใบอนุญาตขายทีมให้ตั้งแต่เดือนมีนาคมจนถึงปลายเดือนพฤษภาคมแต่อย่างไรก็ตามรัฐบาลอังกฤษพร้อมจะใช้วิธียุติข้อบาดหมางชั่วคราวไว้ก่อนครับเพราะอะไรต้องมองถึงผลประโยชน์เชลซีเป็นหลักเชลซีเป็นสมบัติของชาตินะครับน่าจะยอมให้กระบวนการขายเสร็จสิ้นได้ไม่น่ามีปัญหาอะไรแต่จะไปหาทางตกลงยังไงกับโรมัน อับราโมวิชเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที คือเดี๋ยวค่อยว่ากันเอาให้การขายเชลซีมันจบภายในเดือนนี้ให้ได้ก่อนเพราะว่ารัฐบาลก็คงไม่ได้อยากให้เชลซีมันล้มละลายคงไม่ได้อยากให้เชลซีโดนตัดแต้มคงไม่ได้อยากให้เชลซีหมดสิทธิ์แข่งพรีเมียร์ลีกเดี๋ยวเขาน่าจะหาทางตกลงกันได้ยุติข้อบาดหมางกับทางเสี่ยหมีชั่วคราวเอาไว้ก่อนนี่คือกลยุทธ์ที่ทางรัฐบาลอังกฤษจะเอามาใช้ดังนั้น แมตต์ลอบอกว่าการขายทีมน่าจะผ่านไปได้ไม่น่าติดขัดอะไรนอกจากนี้ครับกระบวนการตรวจสอบกลุ่มของท็อดโบลี่เนี่ยไม่น่ามีปัญหาด้วยครับ คือตอนนี้กลุ่มท็อดโบลี่ได้รับเลือกให้เป็นผู้ชนะจากธนาคารเรนไปแล้วนะแต่เหมือนกับเซอร์จิมแรดคลิฟยังไม่ยอมแพ้ไงรอส้มหล่นอยู่นะครับแต่แมตต์ลอบอกว่ากระบวนการตรวจสอบกลุ่มโบลี่ไม่น่ามีปัญหาอะไร เป็นที่เข้าใจเลยว่าฝ่ายจัดพรีเมียร์ลีกเนี่ยตรวจสอบประวัติของท็อดโบลี่ผ่านไปแล้วด้วยคือถ้าเกิดธนาคารเรนเคาะได้รัฐบาลอังกฤษเคาะได้ก็น่าจะมีการเทคโอเวอร์อย่างเป็นทางการได้แบบไม่ยากเพราะว่าเหมือนกับในมุมของฝ่ายจัดพรีเมียร์ลีกเนี่ยคือเหมือนให้ผ่านไปแล้วเหลือรอรัฐบาลนั่นแหละรอเคาะอีกนิดหน่อยนะครับซึ่งดูแล้วก็ยังเป็นท็อดโบลี่เป็นตัวเต็งอยู่นะครับจริงๆบรรลุข้อตกลงไปแล้วเหมือนที่ผมบอกไปแต่มีกลุ่มของเซอร์จิมแรดคลิฟเข้ามาแต่กลุ่มของแรดคลิฟกลุ่มของเซอร์มาร์ตินโบรตันกับสตีเฟนปายูก้าเนี่ยแมตต์ลอก็บอกว่ายังไม่ได้ยอมแพ้ทีเดียวนะคือรอเสียบอยู่คือถ้าเกิดว่ากลุ่มโบลี่มีปัญหาอะไรขึ้นมาที่ทำให้เทคโอเวอร์ไม่ผ่านขึ้นมาเนี่ยก็คือยังรอเสียบอยู่แล้วก็กลุ่มของเซอร์จิมแรดคลิฟเขาบอกด้วยนะครับว่า ถ้ากลุ่มโบลี่ไม่ผ่านเดี๋ยวกลุ่มของเขาจะเทคโอเวอร์ให้เสร็จสิ้นแบบ official ภายใน3สัปดาห์ซึ่งมันก็ยังทันปลายเดือนนี้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ที่กังวลใจจะโดนตัดแต้มโดนตัดสิทธิ์เล่นพรีเมียร์ลีกเนี่ยณตอนนี้แมตต์ลอบอกว่ายังไม่ต้องกังวลขนาดนั้นมันน่าจะหาข้อตกลงกันได้นะครับเรียกว่าโอ้โห วันนี้ประเด็นดราม่าเชิงการเมืองค่อนข้างหนักแน่นนะครับแต่ผมเอามาฝากกันแบบละเอียดยิบยิบยิบเลยนะครับอ่ะพักเรื่องดราม่าเรื่องชวนเครียดต่างๆไปดูเรื่องเกี่ยวกับคู่หูคู่นี้ดีกว่าครับเมสันเมาท์กับรีสเจมส์นะครับเป็น รายงานจากทางแมตต์ลอนะครับแมตต์ลอไปออกรายการ London is Blue Podcast นะครับแล้วก็บอกว่าทันทีที่เชลซีได้เจ้าของใหม่นะเชลซีจะมีความเคลื่อนไหวครั้งใหญ่แน่นอนสำหรับเมสันเมาท์กับริสเจมส์ซึ่งจะมีการพูดคุยสัญญาฉบับใหม่ชัวร์ แล้วไอ้ที่จะคุยสัญญาฉบับใหม่เนี่ยคือมันก็ไม่ใช่ว่าสโมสรกลัวนะว่าจะเสียทั้งคู่ไปเพราะเหมือนกับสโมสรก็ยังมั่นใจว่าริสเจมส์กับเมาท์เนี่ยใจคือรักสโมสรเต็มที่นะครับแต่ที่สโมสรจะต่อสัญญาฉบับใหม่เพราะอะไรเพราะเขามองว่าฟอร์มของเมาท์กับเจมส์ควรได้รับค่าตอบแทนหรือว่าค่าเหนื่อยที่มันมากกว่านี้ ปัจจุบันเนี่ยเมาท์กับริสเจมส์เนี่ยค่าเหนื่อยอยู่ในเกณฑ์ล่างๆของนักเตะตัวหลักเชลซีเลยนะครับถ้าเอาข้อมูลเนี่ยแมตต์ลอเคยรายงานเอาไว้ตอนที่ต่อสัญญากับเมสันเมาท์ว่าเมาท์ต่อสัญญาตอนที่แลมพาร์ดก็มาคุมนะฮะได้ค่าเหนื่อยประมาณ 77,000 ปอนด์บางสื่อก็บอก 70,000 บางสื่อก็บอก 90,000 แต่มันประมาณเนี้ยแมตต์ลอบอก 77,000 ส่วนของริสเจมเนี่ยตัวเลขสวิงมากครับบางสื่อบอก 40,000 บางสื่อบอก 50,000 บางสื่อบอก 60,000 แต่ว่าโดยส่วนใหญ่สื่อที่น่าเชื่อถือจะบอกว่าค่าเหนื่อยน้อยกว่าเมสันเมาท์อีกนะครับซึ่ง2คนนี้คือได้ประมาณเนี่ยไม่เกิน 7-8 หมื่น <laughs> ซึ่งมันก็น้อยจริงๆถ้าเกิดเทียบกับผลงานนะครับอย่างเมสันเมาท์ก็ยิงเยอะสุดจ่ายเยอะสุดของเชลซีฤดูกาลนี้ถูกไหมครับริสเจมส์ถ้าไม่เจ็บก็โอ้โหเล่นดีมากๆเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต่อสัญญาฉบับใหม่แน่รอแค่เคลียร์เจ้าของใหม่เพราะตอนนี้มันยังคุยกระบวนการเกี่ยวกับการต่อสัญญาไม่ได้ไงมันโดนคว่ำบาตรอยู่แต่ถ้าได้เจ้าของใหม่ปุ๊บเชลซีจะรีบจัดการ2คนนี้ทันทีนะครับต่อสัญญาซึ่ง ไอ้เงินค่าเหนื่อยปัจจุบันมันก็น้อยจริงๆนะครับให้เทียบง่ายๆ ไม่ต้องเอาลูกากูก็ได้ลูกากูเป็น 300,000 กว่าพวกกองเต้ก็แตะเลข3ถูกไหมครับให้ดูอย่างโอดอย 120,000 นะครับโรเบนลอฟตัสชีก 150,000 นะครับ โหดมากคืออย่างโอดอยเนี่ยให้ 120,000 ตอนนั้นเพราะกลัวจะย้ายไปบาเยิร์นนะครับแต่มันก็เยอะจริงๆนะ 120,000 กับการที่แบบยังไม่ได้พิสูจน์อะไรมาเลยส่วนโรเบนลอฟตัสชีกเนี่ยตอบแทนความไว้วางใจว่าถึงจะเจ็บหนักแต่ยังเชื่อว่ากลับมาได้เลยกล้าให้ 150,000 ซึ่งมันก็เยอะครับแล้วเอาจริงๆเนี่ย ถ้าเกิดนักเตะคนอื่นค่าเหนื่อยประมาณนี้นะครับ คนในทีมที่ค่าเหนื่อยไม่ถึงแสนเขาจะอยากได้เงินมากขึ้นมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกลูดิเกอร์เนี่ยก่อนหน้านี้อยากได้ 90,000 เอ้ยก่อนหน้านี้เขารับค่าเหนื่อย 90,000 เขาจะอยากได้มากกว่านั้นก็ไม่แปลกเพราะว่าลูดิเกอร์ก็คงคิดโอ้โหชีกมันยัง 150,000 กูได้ 90,000 ถูกไหมครับเพราะฉะนั้น มันก็ต้องให้ค่าเหนื่อยที่สมเหตุสมผลอยู่แล้วแต่ผมว่าอย่าเพิ่งให้ตัวเลขแบบเวอร์เกินไป นะครับเพราะว่าเชลซีที่ผ่านมาเคยลงให้ดูไปแล้วว่าค่าเหนื่อยเป็นอันดับ2ของพรีเมียร์ลีกเลยนะครับต้องพยายามลดเพดานค่าเหนื่อยลงมานิดนึงแต่ก็ต้องสมเหตุสมผลกับเขานะผมว่าหลักแสนต้นๆถึงแสนกลางๆน่าจะเหมาะสมกับเมาท์แล้วก็ริสเจมส์นะครับก็เตรียมต่อสัญญาฉบับใหม่รอได้เจ้าของใหม่ซะก่อนซึ่งใจของทั้งคู่ไม่น่ามีปัญหาอะไรอยู่แล้วครับเด็กปั้นสโมสรมาจากคอปแฮมน่าจะอยากอยู่กับเชลซีต่ออยู่แล้วนะครับแม้ว่าเจมส์จะมีข่าวว่ามาดริดสนใจก็ตามนะครับ อันนี้อีกอันนึงครับชวนจิ้นกันหน่อยนะครับไอ้เรื่องของเมาส์กับเจมส์เนี่ยแมตต์ลอพูดในเชิงเป็นรายงานข่าว แต่อันนี้ไม่ใช่รายงานข่าวเป็นแค่ความเห็นของแมตต์ลอนะครับ แมตต์ลอบอกว่า ว่าที่เจ้าของใหม่อย่างท็อดโบลี่เนี่ยคงต้องทำบางอย่างเพื่อแบบประกาศจุดยืนกูเจ้าของใหม่นะครับเหมือนที่เขาเคยทำกับ Los Angeles Dodgers ทีมในศึกเบสบอลเมเจอร์ลีกสหรัฐนะครับแมตต์ลอบอกว่าถ้าให้ผมวิเคราะห์ เจ้าของใหม่อย่างท็อดโบลี่เนี่ยน่าจะพยายามเซ็นสัญญากับกองหลัง2คน และนอกเหนือจากกองหลัง2คนแล้วน่าจะมีอีก1ดีลที่เป็นดีลชวนสะดุดตาสะดุดใจด้วยนะครับเขาไม่ได้บอกว่าเป็นใครนะแต่ London is Blue Podcast เอารูปมาจิ้นให้ดูนะครับว่า นะครับอีกดีลสะดุดตาสะดุดใจหรือจะเป็น Declan Rice หรือเปล่า <laughs> นะครับก็แอบลุ้นกันได้นะครับ มีเรื่องอนาคตเกป้ามาฝากด้วยครับจากอดัมนิวสันของฟุตบอลลอนดอนบอกว่าทันทีที่จบการเทคโอเวอร์เชลซีมีเรื่องให้ต้องทำเยอะนะครับเดี๋ยวต้องคุยสัญญาอัสปิลิกวยต้าเอายังไงกองเต้กับจอร์จินโญ่ก็ต้องดูว่าจะยังไงเพราะว่าสัญญาจะเหลือแค่1ปีนะครับตำแหน่งผู้รักษาประตูก็เหมือนกันอดัมนิวสันบอกว่าเอดูอาร์เมนดี้อาจจะฟอร์มตกไปหน่อยในระยะหลังมีจ่ายบอลพลาดบ่อยๆด้วยแต่ในมุมของสโมสรก็มองว่าจริงๆก็ยังไหวอยู่คนมันก็มีฟอร์มขึ้นฟอร์มลงกันได้ แต่มันไม่ได้ถึงขั้นที่จะต้องไปทุ่มเงินแพงเพื่อซื้อประตูมือหนึ่งคนใหม่ สิ่งที่ต้องคิดมากกว่าคืออนาคตเกป้าอาจจะมีส่วนสำคัญกับแชมป์ซูเปอร์คัพแล้วก็มีหลายนัดทำผลงานได้ดีแต่กับการเป็นนายด่านสถิติโลกค่าเหนื่อยก็มหาศาลนะครับค่าเหนื่อยไม่ต่างกับชีคเลยนะครับซึ่งอดัมนิวสันบอกว่าเชลซีก็มองว่ามันไม่สมเหตุสมผล บางทีเชลซีอาจจะต้องหาทางออกไปเพราะคุณจะมาจ่ายค่าเหนื่อยระดับแสนกลางๆถึงแสนปลายๆ กับคนที่เป็นมือสองเนี่ยมันไม่สมเหตุสมผลครับต้องหาทางจัดการเรื่องนี้ สถานการณ์ตอนนี้เป็นที่เข้าใจกันว่ายูเวนตุสกำลังดูอยู่นะครับจับตาสถานการณ์ของเกป้าอยู่อยากจะยืมตัวแล้วก็มีลาซิโอของกุนซือมาริซิโอซารีด้วยแต่ถ้าเชลซีคิดจะปล่อยถาวรก็คงแบบต้องขาดทุนยับซึ่งถ้าเกิดปล่อยได้ขึ้นมาจริงๆต้องหามือสองคนใหม่ด้วยเช่นกันและไม่ง่ายเลยครับต้องมีฝีมือที่โอเคประมาณหนึ่งเพราะว่าทีมคงไม่เลื่อนขั้นมาคัสเบตติเนลลี่จากมือ3มาเป็นมือ2เชลซีเคยให้ความสนใจแซมจอห์นสตันของเวสต์บอมครับแต่สเปอร์เป็นตัวเต็งมากกว่าหรือถ้าไม่ได้ใครจริงๆเชลซีอาจจะใช้เด็กของเราเองครับไปดึงตัวเนธานแบ็กสเตอร์มือกาววัย23 ปี นะสูง 191 คนนี้เป็นของเชลซีนะครับปล่อยยืมไปอยู่ฮัลซิตี้ลงสนามไป15 นัดเก็บคลีนชีทไป7 นัดแถมตัวนักเตะเองก็มีแรงกระหายอยากจะเล่นชุดใหญ่ด้วยอาจจะไปเอาคนนี้มาแทนเกป้าก็เป็นได้นะครับนี่คือข่าวสารที่นำมาฝากกันวันนี้ก่อนจากไปนะครับย้ำอีกทีครับเสื้อช่อง V5 นะครับ Peter Boat นะครับนี่นะครับก็จะทำเป็นตัวสุดท้ายของซีซั่นนี้แล้วนะครับขอบคุณทุกแชมป์ที่เสี่ยหมีทำให้กับเรานะครับขอบคุณทางสิงห์ World of Football ครับสปอนเซอร์อย่างเป็นทางการของช่อง Peter Boat ขอบคุณยาแก้ไอตาขันตีและก็สมุนไพรธรรมชาติยาธาตุจอมทอง ขอบคุณทาง Suzuki Swift นะครับ Power Your Up นะครับ คุณแม่น้องเอิญนี่ก็ขับ Suzuki Swift เหมือนกันนะครับ แล้วก็ขอบคุณทาง คอล่าแอค นะครับ วิตามินสูตรลดสิวใครสนใจสแกน QR Code เลยครับ มาจากช่อง Peter Boat มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะครับ ช่วงนี้ Peter Boat ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมกัน สวัสดีครับ บ๊ายบาย